เรื่องของการสร้างพระพุทธรูปและกราบพระพุทธรูปนั้นเป็นเรื่องที่มีข้อท้วงติงและก็สงสัยกันว่าทำไมต้องสร้างทำไมต้องกราบนะครับ เรื่องนี้จะต้องศึกษาพิจารณาทำความเข้าใจ โดยการวางจิตให้เป็นกลางเป็นกุศลไว้ในเบื้องต้น จะเห็นว่า พระพุทธองค์ตรัสในสมถกรรมฐานมีอารมณ์อยู่ 40 ประการเรื่องอนุสติ 10 เริ่มต้นตั้งแต่พุทธานุสติระลึกนึกถึงพระพุทธคุณนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างพระพุทธรูป ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการที่จะเข้าถึงพระพุทธองค์ อย่างที่ตรัสเอาไว้นะครับกับพระวักกลิวโยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต แล้วก็ตรัสไว้ว่าโยมังปัสสติโสธัมมังปัสสติผู้ใดเห็นเราตถาคต ผู้นั้นก็ต้องเห็นธรรมะด้วย นั้นจุดประสงค์ของการสร้างพระพุทธรูปก็เพื่อต้องการเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ น้อมนำเอาพระพุทธคุณพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณเนี่ยมาใส่เกล้าใส่กระหม่อมตนคนที่กราบ โดยระลึกนึกถึงว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณทรงบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย และทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณทรงสงสารสั่งสอนเวไนยนิกรทุกท่วนหน้า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตรงนี้กราบพระพุทธรูปก็เพื่อต้องการที่จะน้อมนำพระพุทธคุณปัญญาบริสุทธิ์กรุณา น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติจึงจะได้ชื่อว่า กราบพระถูกพระนะครับ ไม่ใช่กราบพระพุทธไปสะดุดที่ทองคำอย่างที่โบราณท่านสอนไว้ ดังนั้นบุญจากการกราบพระก็คือการนำพระพุทธคุณ นะครับน้อมนึกน้อมนำเข้ามาประพฤติปฏิบัติ จึงมีกวีที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเอาไว้ กราบพระไหว้พระครั้งใดทำใจให้ถูกด้วยหนาชาวพุทธต้องกราบด้วยปัญญาใช่ว่ากราบอย่างงมงาย นะครับ กราบพระไหว้พระครั้งใดน้อมใจไปตามเช่นว่าหัวแหลมนั่นแหละคือปัญญาทุกมาดับได้ทันที หูยานนั่นคือความหนักแน่นไม่แร่นรับเสียงเร็วรี่ ใครว่าใครด่าท้าตีไม่มีวิ่งโรโกรธา พระพุทธรูปมองต่ำตาต่ำนั่นคือตาสติไม่ดำริในสิ่งทั้งสาม คือความดำริในกามพยาบาทและก็ความเบียดเบียน คือถ้าสอนให้เป็นมัชฌิมาโลกก็จะไม่ช้ำธรรมก็จะไม่เสีย แต่ถ้าสอนแบบสุดโต่งก็คือ ไม่สร้างไม่กราบไม่ไหว้มุ่งแต่จะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมประการเดียว ก็ถูก แต่ถูกแค่เพียงด้านเดียว แต่ด้านโลกเพราะคนมีหลายประเภทพระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 21 จตุกนิบาต อังคุตตรนิกายนะครับถึงบัวสี่เหล่า ว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่พวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง ก็คือ 1. อุคติตัญญู ได้แก่ผู้ที่เข้าใจได้ฉับพลันทันที 2. วิปจิตัญญูผู้เข้าใจต่อเมื่อขยายความ 3. เนยยะ ผู้ที่พอจะแนะนำได้ 4. ปทปรมะผู้ที่สอนให้รู้ได้ก็แต่เพียงตัวบทก็คือพยัญชนะ ภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก แล้วก็เปรียบเหมือนกับบัวนะครับประเภทที่หนึ่งนั่นก็เหมือนกับบัวที่พ้นน้ำ รอสัมผัสแสงอาทิตย์แล้วก็จะบานในวันนี้ นี่ประเภทที่สองก็บัวเหล่าที่สองก็คืออยู่เสมอน้ำซึ่งก็จะบานในวันพรุ่งนี้ ประเภทที่สามก็เปรียบเหมือนบัวเหล่าที่จมอยู่ในน้ำจะบานในวันที่สามหรือวันต่อๆไป ส่วนประเภทที่สี่ปทปรมะนี่บัวเหล่าที่มีโรค นะครับรุมเร้า ที่ยังจมอยู่ จมน้ำอยู่จะไม่บาน นะครับแล้วก็จะเป็นอาหารของปลาและก็เต่าแต่ก็ยังมีความหวังว่าจะได้พัฒนาได้มีโอกาสเบ่งบานในภพในภูมิต่อๆไป ท่านจึงกล่าวว่า ดอกบัวมีสี่เหล่าท่านกล่าวไว้ เปรียบคนได้สี่ประเภทมีเหตุผล ก็คือ 1 หัวไวใจสู้รู้เรื่องตน 2 ก็คือคนใกล้จะรู้คอยครูดี 3 คือคนพอจะแนะและนำได้ 4 ก็คือคนบอดใบ้ไร้ศักดิ์ศรี แต่ดอกบัวมีสี่เหล่าเท่าที่มี คอยวันที่ชูกอชูช่อบาน เราสอนด้วยแบบโลกไม่ให้ช้ำ ก็เพื่อนึกถึงคนต่างๆเหล่านี้แหละครับที่ให้โอกาสเขาได้เข้าถึง เพราะคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ทำไม่เสียก็คือมุ่งอรรถมุ่งธรรม สอนแบบมัชฌิมาดังกล่าวนี้แหละครับโลกก็จะไม่ทำไม่ช้ำธรรมก็จะไม่เสีย เพราะฉะนั้นการสร้างพระพุทธรูปการกราบพระพุทธรูป จึงเป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าในข้ออนุสติข้อที่หนึ่งก็คือพุทธานุสตินะครับหรือนึกถึงพระพุทธคุณ อย่างเราปฏิบัติธรรมกรรมฐานเราก็มีบทบริกรรมใช่ไหมครับจะเป็นพุทธจะเป็นโธจะเป็นสัมมาอรหังบริกรรมโดยการย่างหนอยุบหนอพองหนอซ้ายขวาย่างแล้วแต่ เรามีบทบริกรรม ดังนั้นการกราบพระพุทธรูป ก็จึงเป็นการบริกรรมเช่นเดียวกันส่งเสริมธรรมะ เห็นพระพุทธองค์ผ่านรูปเหมือนรูปแทนองค์พระบรมศาสดา ก็เพื่อต้องการให้เราน้อมนำธรรมะของพระพุทธองค์นั่นแหละมาประพฤติปฏิบัติ เข้าในข้อที่ตรัสเอาไว้ว่าผู้ใดเห็น ตถาคต ผู้นั้นเห็นธรรมะ นะครับก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน